Mhorpromp คือชื่อบัญชี LINE Official Account และแอปพลิเคชัน ที่จัดทำขึ้นเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูล สถานการณ์การระบาดของโรคโควิด-19 อย่างถูกต้อง และเพื่อให้ประชาชนลงทะเบียน รับการฉีดวัคซีน Mhorpromp ทำงานอย่างไร 1. การลงทะเบียน 2. จำแนกตามกลุ่มความเสี่ยง 3. การตรวจสอบกลุ่มและการจองวันฉีดวัคซีน 4. ตรวจสอบผลการจอง การแบ่งกลุ่มตามความเสี่ยง กลุ่มที่ 1 บุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุข กลุ่มที่ 2 บุคลากรด่านหน้า กลุ่มที่ 3 ผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป กลุ่มที่ 4 ผู้ที่มีโรคประจำตัวได้แก่ 1. โรคทางเดินหายใจเรื้อรังรุนแรง 2. โรคหัวใจและหลอดเลือด 3. โรคไตวายเรื้อรัง 4. โรคหลอดเลือดสมอง 5. โรคมะเร็ง 6. เบาหวาน 7. โรคอ้วน หรือผู้คนที่มีน้ำหนักเกิน 100 กิโลกรัม ลำดับการได้รับการฉีดวัคซีน กลุ่มที่ 1 และกลุ่มที่ 2 สามารถรับการฉีดวัคซีนได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป กลุ่มที่ 3 และ 4 สามารถรับการฉีดวัคซีนได้ภายในเดือนมิถุนายน ถึงเดือนกรกฎาคม และกลุ่มที่ 5 ประชาชนทั่วไปสามารถรับการฉีดวัคซีนได้ตั้งแต่เดือนสิงหาคมเป็นต้นไป ต่อไปเราจะมาดูวิธีการวิเคราะห์โปรแกรมนะครับ โดยโปรแกรมของผมก็จะแบ่งออกเป็น 3 ฟังก์ชันหลักๆ ฟังก์ชันแรกคือฟังก์ชัน register ไว้สำหรับการลงทะเบียน ฟังก์ชันที่ 2 คือฟังก์ชัน check register information คือฟังก์ชันไว้สำหรับการเช็คข้อมูลที่มีอยู่ในฐานข้อมูลนะครับ และฟังก์ชันที่ 3 คือฟังก์ชัน make a reservation คือฟังก์ชันที่ไว้สำหรับการนัดหมายวันฉีดวัคซีนนะครับ เราจะมาดูในฟังก์ชัน register กันนะครับ โดยขั้นตอนแรกก็จะทำการรับเลขบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ใช้เข้ามานะครับ แล้วก็จะถูกส่งไปยังฟังก์ชัน ID card validate เพื่อตรวจสอบว่าเลขบัตรประชาชนนี้ถูกต้องและยังไม่ถูกลงทะเบียนนะครับ ถ้าถูกต้องตามเงื่อนไขก็จะทำการรับชื่อรับอายุรับน้ำหนักและจังหวัดนะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็ทำการแบ่งกลุ่มนะครับ โดยผู้ที่มีอายุมากกว่าหรือเท่ากับ 60 ปีเนี่ยก็จะจัดอยู่ในกลุ่มที่ 3 นะครับ คือกลุ่มผู้สูงอายุนะครับ แล้วก็ผู้ที่มีน้ำหนักมากกว่าหรือเท่ากับ 100 กิโลกรัมเนี่ยจะถูกจัดอยู่ในกลุ่มที่ 4 นะครับ และหากถ้า ID card เนี่ยใส่มาไม่ถูกต้องนะครับ หรือว่าถูกลงทะเบียนไปแล้ว ก็จะถูกส่งค่าไม่ถูกต้อง แล้วก็จะไปเริ่มฟังก์ชัน register ใหม่นะครับ แล้วก็รับเลขใหม่สำหรับฟังก์ชันที่ 2 ฟังก์ชัน check register information นะครับ คือฟังก์ชันที่ไว้ตรวจสอบข้อมูลที่มีในฐานข้อมูลนะครับ โดยขั้นตอนแรกก็จะรับเลขบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ใช้ และตรวจสอบว่าถูกต้องหรือไม่นะครับ ตรวจสอบว่าถูกต้องและมีอยู่ในฐานข้อมูลหรือไม่นะครับ ถ้าถูกต้องตามเงื่อนไขก็จะทำการแสดงข้อมูลออกมานะครับ แต่ถ้าผิดก็จะกลับไปทำฟังก์ชันใหม่ครับ และในส่วนฟังก์ชันที่ 3 นะครับ ฟังก์ชัน make a reservation นะครับ คือฟังก์ชันที่ไว้สำหรับการ นัดหมายการฉีดวัคซีนนะครับ โดยขั้นตอนแรกก็จะรับชื่อ จะรับ เลขบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ใช้ แล้วก็เอาไปตรวจสอบในฟังก์ชัน ID card validate นะครับ ถ้าถูกต้อง ก็จะทำการ แบ่งกลุ่มนะครับ โดยกลุ่มหนึ่งเนี่ยจะสามารถเลือกได้ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนะครับ แล้วก็กลุ่ม 1 และ 2 สามารถเลือกได้ สามารถทำการนัดหมายได้ภายในเดือนพฤษภาคม กลุ่มที่ 3 และกลุ่มที่ 4 เนี่ยก็สามารถนัดหมายตั้งแต่เดือน มิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคมนะครับ และส่วนกลุ่มที่ 5 นะครับ ก็สามารถนัดหมายได้ตั้งแต่เดือนสิงหาคมเป็นต้นไป แต่ถ้า ID card นั้นไม่ถูกต้องหรือไม่มีอยู่ในฐานข้อมูลนะครับ ก็จะทำการรับ ID จะทำการรับเลขบัตรประจำตัวประชาชน ของผู้ใช้เข้ามาใหม่นะครับ ครับ เรามาดูการทำงาน ภายในโปรแกรมกันนะครับ โดยในโปรแกรมก็จะแบ่งออกเป็น 4 เมนูหลักๆนะครับ โดยเมนูที่ 1 ก็คือ Register for COVID-19 Vaccination ก็คือ การลงสมัคร การลงทะเบียนรับวัคซีนนะครับ แล้วก็เมนูที่ 2 ก็คือ Check Register Status ก็คือการตรวจสอบ สถานะที่เราลงทะเบียนไป แล้วก็ตรวจสอบข้อมูลที่ลงทะเบียนไปนะครับ ในส่วนของเมนูที่ 3 ก็คือ Reserve a COVID-19 Vaccination ก็คือเมนูที่ใช้สำหรับการนัดหมายวันฉีดวัคซีนนะครับ แล้วก็ 4 Exit ก็คือเมนูที่ใช้ออกโปรแกรมนะครับ ครับ เรามาดูการทำงานในเมนูที่ 1 กันนะครับ โดยโปรแกรมก็จะรับเลขบัตรประจำตัวของผู้ใช้ ชื่อจริง นามสกุล อายุ น้ำหนัก แล้วก็ถามว่า เราจะรับวัคซีนการฉีดวัคซีนที่จังหวัดไหนนะครับ แล้วก็โปรแกรมจะถามว่า เราอยู่ในกลุ่มเป้าหมายในนี้กลุ่มใด เมื่อเรากรอกข้อมูลครบถ้วนแล้วนะครับ โปรแกรมก็จะบอกว่า successfully your information is saved ก็คือข้อมูล ถูกบันทึกแล้วก็ข้อมูลถูกต้องนะครับ ครับหากผู้ใช้กรอกอายุมากกว่าหรือเท่ากับ 60 ปีเนี่ยทางโปรแกรมก็จะจำแนกผู้ใช้ให้ไปอยู่ ในกลุ่มที่ 3 โดยอัตโนมัติเลยนะครับ หากผู้ใช้งานกรอกน้ำหนักมากกว่าหรือเท่ากับ 100 กิโลกรัมนะครับ ทางโปรแกรมก็จะจำแนกให้ผู้ใช้ไปอยู่ในกลุ่มที่ 4 โดยอัตโนมัติเลยนะครับ ครับในส่วนของเมนูที่ 2 นะครับ Check Register Information นะครับ ผู้ใช้เพียงแค่กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน และถ้าเลขบัตรประจำตัวประชาชนนั้นถูกลงทะเบียนแล้วและมีข้อมูลอยู่ในฐานข้อมูลนะครับ ข้อมูลทั้งหมดก็จะถูกแสดงออกมานะครับ ครับสำหรับเมนูที่ 3 นะครับ Make a reservation for vaccination นะครับ คือเป็นการนัดหมายวันสำหรับการรับการฉีดวัคซีนนะครับ โดยจะแบ่งตามลำดับการได้รับการฉีดวัคซีนอันนี้นะครับ กลุ่มที่ 1 และกลุ่มที่ 2 นะครับ จะได้รับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ คือเดือนพฤษภาคมนะครับ แล้วก็กลุ่มที่ 3 และ 4 นะครับ จะได้รับในเดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคมนะครับ และในกลุ่มที่ 5 นะครับ จะได้รับตั้งแต่เดือนสิงหาคมเป็นต้นไปนะครับ และเราจะสังเกตได้ว่า vaccination date นะครับ ตรงนี้ยังเป็น 0 แล้วก็มันยังเป็น 0 นะครับ ก็แปลว่าเรายังไม่ได้ทำการนัดหมายนะครับ เมื่อเราทำการนัดหมายวันที่จะรับการฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้ว เราสามารถเข้ามาเช็คในเมนูที่ 2 ได้อีกครั้งนะครับ ว่าเพื่อตรวจสอบว่าวันและเดือนนั้นถูกต้องไหมครับ ครับในขั้นตอนการลงทะเบียนหากเราใส่เลขบัตรประชาชนที่ถูกลงทะเบียนไปแล้วเนี่ยโปรแกรมก็จะฟ้อง error นะครับและบอกว่าเลขบัตรประชาชนเลขนี้ถูกลงทะเบียนไปแล้ว ครับหากทางผู้ใช้พิมพ์เลขบัตรประจำตัวประชาชนไม่ถูกต้องเกินหรือว่าไม่ครบ โปรแกรมจะฟ้อง error ครับว่าเลขบัตรประจำตัวประชาชนนั้นไม่ถูกต้อง ครับนี่ก็คือภาพรวมของแอปพลิเคชัน Mhorpromp ที่กลุ่มของพวกผมได้ร่วมกันพัฒนากันขึ้นมานะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ